เหตุระทึกมากับลมมาแรงเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายประสานทวีพันธ์ครับ เห็นเหตุเกิดที่บ้านที่บุรีรัมย์ครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ไปดูการก่อตัวของพายุทอร์นาโดเมืองไทย ไอ้ทอร์นาโดเนี่ยนะเขามีแต่ที่อเมริกามันมีที่โล่งๆเมืองไทยไม่มีที่โล่งขนาดนั้นหรอก ดูซะก่อนที่บุรีรัมย์บ้านเราเนี่ยเริ่มจากลูกเล็กๆแล้วค่อยๆเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเฮ้ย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 จริงเว้ยจริงเว้ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ นี่ไง นี่ใหญ่ขึ้นเห็นไหม มาถึงตรงนี้เนี่ย
พี่พลอย
ใหญ่เต็มที่เลย
เอ้าเพชร มาทำอะไรตรงนี้คะ มาตามหาเพชรนั่นแหละทำไมมาอยู่ตรงนี้ ดีนะที่ลุงแหวนมาเห็นว่าเพชรเดินมาแถวนี้ก็เลยตามมาดู
โอ้โห ครับ
ไปรีบไปแต่งตัวได้แล้วเร็ว
คนไทยเรียกพายุงวงช้างเพราะมันมีงวงไปถึงสวรรค์เลยใครไม่เคยเห็นนี่ครับงวงช้างพ่นน้ำขึ้นสวรรค์พายุอย่างนี้เนี่ยนะไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะครับโอ้โหเป็นพายุที่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ
รีบไปกันเถอะค่ะ ไป
ดูครับโอ้โหดูดน้ำขึ้นไปบนฟ้า
ครับครับพี่น้องรู้เอาเด้อนี่เด้อนี่
โอ้โห นี่ครับโอ้โห พายุงวงช้างของไทยสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ แต่ว่า ลากมาตั้งนาน
ข้างบ้านเลยนี่
พี่อยากทำให้พลอยเป็น
ออกบ้านนี่
ทอร์นาโดไม่ได้มีแต่ที่อเมริกานะ
ครั้งสุดท้ายอยู่แล้ว พี่พลอย
ที่บุรีรัมย์ก็มีด้วย สุดยอดพายุงวงช้างเมืองไทยไปคุยกับฝรั่งได้เลยไทยทอร์นาโดครับแม่สวยด้วยนี่ประเทศไทยชัยโยของเรา
อย่ามาทำแบบนี้ไว้อีกนะ
ชัยโย ชัยโย ชัยโยโอประเทศไทยประเทศไทยนะครับประเทศไทยประเทศไทยพร้อมใจชัยโย ประเทศไทยพร้อมใจกันชัยโย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เกิดพายุงวงช้างขนาดใหญ่ขนาด สูงเฉียดฟ้าเลย ซึ่งความเร็วของลมเนี่ยเท่ากับพายุทอร์นาโดเลยทีเดียว ซึ่งผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยครับ
พายุงวงช้างเอาเป็นแค่ช้างธรรมดาพอนะอย่าถึงกับช้างแมมมอธเลยนะกลัว
ขอขอบคุณคุณประสานทวีพันธ์จังหวัดชัยภูมิเรื่องทอร์นาโดเมืองไทย